สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็อยู่กับร้าน AT เครื่องเสียงกับช่อง AT Audio Official นะครับ โดยผมช่างเบิร์ด
และผมช่างคิว
วันนี้เรามีดอกลำโพงของผมจากแบรนด์ NPE นะครับ
ของผม NTS
วันนี้เป็นลำโพง 15 นิ้ว
15 นิ้ว
มาเปรียบเทียบพร้อมกับให้ดูสเปคกันคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกัน
มาติดตามกัน
นะครับ มาดูของผมนะครับ เป็นลำโพงจากแบรนด์ NPE นะครับ รุ่น 15F07 นี่เป็นลำโพงขนาด 15 นิ้วนะครับ voice coil 3 นิ้วนะครับ รับกำลังขับสูงสุดอยู่ที่ 400 วัตต์นะครับ ตอบสนองความถี่ตั้งแต่ 35 เฮิรตซ์ไปจนถึง 4,000 เฮิรตซ์นั่นเองนะครับ ก็แม่เหล็กก็ประมาณ 180 นะครับ อิมพีแดนซ์อยู่ที่ 8 โอห์ม ความไวเสียงอยู่ที่ 98 เดซิเบลนะครับ 1 วัตต์ต่อ 1 เมตรนั่นเอง ไม่ว่าจะทำเสียงกลางเสียง sub นะครับ ตัวนี้ก็สามารถเอาไปทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าแนะนำให้ทำเป็นเสียง mid low หรือเสียงกลางน่าจะดีกว่านะครับ
ของผม NTS 15 นิ้วเหมือนกัน15 นิ้ว DB75 ของผมก็กำลังวัตต์อยู่ที่ 400 วัตต์ อิมพีแดนซ์อยู่ที่ 8 โอห์มแม่เหล็กก็ประมาณ 180 เหมือนกัน ไวคอย 3 นิ้ว อันนี้ก็เหมาะสำหรับเสียงกลางเสียง sub เหมือนกันครับผม
เดี๋ยวเราจะมาลองเปรียบเทียบเสียง
เปรียบเทียบเสียง
นะครับ ระหว่าง NPE
กับ NTS
ว่าตัวไหนเสียงจะดีกว่ากันเนาะแต่ว่าตามที่ดูหน้าดอกนะครับ
เป็นยังไง
ตัวนี้ก็จะกรวยลึกหน่อยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเรื่องกรวยก็จะตื้นหน่อยนะครับ อาจจะเป็นที่หมวกของเขาใส่มาใหญ่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน ครับก็สรุปว่า
สรุปว่า
นะครับ การลองของการเทียบระหว่าง NPE และ NTS นะครับ ที่ผมได้ลอง อันนี้ความคิดส่วนตัวนะครับ ผมว่า NPE อ่ะมันจะใสๆหน่อยนะครับ ส่วนว่า NTS มันจะหนาๆความดังก็จะเยอะๆหน่อยนะครับ
หนา
เยอะกว่า NPE นิดนึงนะครับแต่ว่า NPE เขาจะเคลือบเรื่องน้ำยากันน้ำมาให้นะครับหน้าดอก
อันนี้ไม่ได้เคลือบ
ส่วนเรื่องโครงอะไรก็ดูเรื่องโครงหน่อย นะครับ เรื่องโครงเรื่องอะไรก็ NTS นะครับ ก็จะดูในเรื่องส่วนของกลวยก็จะกระชับหน่อย ก็คือเป็นกลวยที่ห่างโครงเยอะหน่อยนะครับ รู้ว่าโครงมันใหญ่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่า NPE เขาจะทำแบบกลวยลึกนะครับ มาเรื่องกลวยก็จะลึกหน่อย เรื่องกระดาษเรื่องอะไรนะครับ แต่ว่าเรื่องเสียงก็ไม่แพ้กันนะครับ
ครับ
นะครับ ถ้าท่านไหนสนใจนะครับ ก็สามารถเข้ามาดูที่หน้าร้านได้เลยนะครับ หรือว่าทัก inbox Facebook มานะครับ AT เครื่องเสียงนะครับถ้าใครสนใจจริงก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง AT Audio Official ด้วยกันนะครับ วันนี้ผมช่างเบิร์ด
และช่างคิว
ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ